กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทเคนชินและซามูไรไทยบ้านก็มีงานดาบคาตานะ limited rare item งานสั่งทำทำเลียนแบบจากภาพยนตร์เรื่องรุโรนิเคนชินซามูไร เอ็กซ์ นะฮะนี่เป็นดาบของมือพิฆาตบัตโตไซ เป็นดาบปลิดวิญญาณนะครับ ตัวใบดาบ ทำจากเหล็ก ที สิบ ฮามอนแท้นะครับเป็นฮามอนสึนามิขัดใสฮามอนลายพิเศษเลยนะครับโครงสร้างมารุ ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิโชว์เส้นโกโยเตะชัดๆแบบนี้เลยฮามอนโหดๆอย่างนี้เลยนะฮะนี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ฮามอนสึนามิหรือฮามอนทะเลเดือดนะฮะโอ้โห คมกริบนะครับ ตัวใบดาบเป็นเหล็ก ที สิบ ใบเต็มนะครับเปิดคมพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสุดยอดนะฮะผมเห็นยังตื่นเต้นเลยครับฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้แกะลาย ซี เอ็น ซี ตราแบรนด์โยกิโทชินะครับส่วนฝักดาบทำจากไม้แท้ซาเกโอะเป็นเส้นใหญ่สีดำ เมตรละห้าร้อยเลยทีเดียวนะครับฝักดาบทำสีดำผิวเปลือกส้มตามแบบฉบับหนังเลยนะครับ fitting ก็ลอกเลียนแบบตามแบบฉบับในหนังเด๊ะๆเลยนะฮะใครที่ครอบครองดาบเล่มนี้เปรียบเสมือนว่าท่านคือมือพิฆาตบัตโตไซเลยนะฮะโอ้โหสีดำดุเข้ม ตระการตาเลยนะฮะปิ้งนี่มาในชุด ใส่ ฝักเต็มชุดแล้วนี่เหมือนในหนังดูรูปตัวอย่างเลยครับเหมือนเดะเลยนะฮะสำหรับดาบเล่มนี้เป็นงานพรีเมียม limited สั่งทำนะครับ ราคาพิเศษนะครับฟังดีๆมีเพียงเล่มเดียวนะครับใครไวคนนั้นก็จะได้ไปครอบครองนะครับเนื่องจากท้ายฝักมีตำหนินิดนึงนะฮะและตรงฝักนิดเดียวนะครับไม่มีผลกระทบต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นจากปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททางร้านลดเหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททั่วประเทศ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 อื้อหือดูเม็ดกระเบนยังกันหนังจระเข้เม็ดเบลเลอร์คัดเกรดสีดำเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับซึบะก็เป็นลายกงล้อนะฮะตามแบบฉบับที่มือพิฆาตบัตโตไซ ใช้เลยนะครับดาบเล่มนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ อ่ะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะ